กราบสวัสดีครับ มิตรรักแฟนหวยแฟนลอตเตอรี่ทุกท่านนะครับผมวันนี้มาพบกับ เอ ไอ วิเคราะห์หวย สำหรับหวยสูตรนะครับผมสำหรับหวยสูตรวันนี้นะครับ มาลงหวยสูตรให้นะครับผมไม่ใช่ระบบ เอ ไอ นะครับผม อันนี้เป็นหวยสูตรนะครับเผื่อท่านผู้ชมชอบนะครับผมเผื่อ เอฟ ซี ชอบนะครับ เป็นหวยสูตรนะครับผม วันนี้เอามาลงให้ชมนะครับผม หวยสูตรเฉพาะนะครับไม่ใช่ เอ ไอ นะครับผม แต่หัวเรื่องจะเป็น เอ ไอ วิเคราะห์หวยนะครับผมตามนี้นะครับผมหัวเรื่องนะครับ เอ ไอ วิเคราะห์หวยนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับผม ก็ย้อนหลังประมาณสองงวดนะครับ สองสาม งวดนะครับผมย้อนหลังให้ดูนะครับผม ก็เดี๋ยวรอรับชมกันนะครับผมว่าจะถูกใจหรือไม่ถูกใจก็ค่อยว่ากันนะครับผม ถ้าหวยเยอะตัวเลขเยอะนะครับผมรอรอหวยตัดนะครับเดี๋ยวตัดลงให้นะครับอีก สองสาม วันเดี๋ยวตัดหวยนะครับผมก่อนหวยออกประมาณ สองสาม วันนะครับ เดี๋ยวทำลงให้นะครับผม ก็ ท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับจะไม่ได้พลาดคลิปวิดีโอ สนุกสนุกนะครับผม ลงเพื่อความสนุกสนานเผื่อมันเฮงเผื่อมันปังนะครับผม ก็เข้ามารับชมดูครับผม ระบบ เอ ไอ วิเคราะห์หวยนะครับวันนี้มาลง ระบบหวยสูตรนะครับผมหวยสูตรเฉพาะนะครับผม ตามที่ขีดลูกศรไว้ให้นะครับถ้าท่านชอบหวยสูตรก็ ดูเอานะครับผมก็ตามนี้นะครับ หวยสูตรนะครับผมดูเอานะครับผมอ่า สิบหกธันวานะครับสิบหกธันวาก็จะเข้าประมาณนี้นะครับผมสิบหกธันวา อ่าเริ่มเริ่มสิบหกธันวานะครับผมหวยเข้า แปดเก้าห้านะครับผมตามที่ลูกศรขีดนะครับ ท่านที่อยากได้สูตรก็แคปหน้าจอดูเอานะครับผมแคปหน้าจอดูเอา แล้วก็ตั้งเลขเหมือนที่ผมตั้งนะครับผมตามนี้นะครับผม หวยออกตัวนี้สิบหกธันวานะครับผม ลงตามนี้นะครับผมหวย ตามนี้นะครับ แปดเก้าห้านะครับ เห็นไหมครับอันนี้ที่ลูกศรขีดไว้ให้นะครับผมนี่คือสูตรนะครับผม ทำลูกศรขีดไว้ให้นะครับผม สิบล่างนะครับสิบล่าง แล้วก็สิบหน้าสิบ หลักสิบนี่ครั้งที่สามนะครับหลักสิบครั้งที่สาม ครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองครั้งที่สามครั้งที่สี่นะครับผม หลักสิบหมุนครั้งที่สามนะครับ เอาง่ายๆก็คือเลขหน้าครั้งที่หนึ่งเลขหน้าครั้งที่สอง เลขท้ายครั้งที่หนึ่งเลขท้ายครั้งที่สองนะครับผมดูเอานะครับ ท่านที่ดูไม่เข้าใจที่ผมตั้งเลขนะครับ ตัวนี้จะเป็นหน้าครั้งที่หนึ่งหน้าครั้งที่สอง แล้วก็ท้ายหนึ่งท้ายสองนะครับ สามตัวท้ายนะครับท้ายท้ายท้ายหนึ่งท้ายสอง เออไม่ใช่หน้าหนึ่งหน้าสองท้ายหนึ่งท้ายสองนะครับผม ท่านที่อยากได้สูตรก็ดูเอานะครับตามที่ผมตีขีดลูกศรไว้ให้นะครับผมมีลูกศรขีดไว้ให้นะครับ ตามนี้นะครับขีดลูกศรไว้ให้ทุกสูตรนะครับ ทุกสูตรที่เอาลงให้วันนี้นะครับผม หวยที่ออกก็ออกตามนี้นะครับผมอ่าตามนี้เลย ตั้งเลขเหมือนที่ผมตั้งไว้นะครับอ่าตั้งเลขเหมือนที่ผมตั้งไว้เลยครับ ตัวนี้ตัวสุดท้ายนี่เอามาบวกรวมกันนะครับบวกรวมกัน อ่ามันขึ้นได้เท่าไหร่ก็เอาตัวเลขมาเรียงกันนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม หวยสูตรนะครับ ก็หวยออกตรงนะครับตรง ร้อยสิบหน่วยนะครับผมร้อยสิบหน่วยอ่านับจากซ้ายมือไปหาขวามือนะครับผม ร้อยสิบหน่วย หวยออกมาก็แปดเก้าห้านะครับผมสิบหกธันวานะครับ ท่านที่ชอบก็แคปหน้าจอไปดูนะครับผม ท่านที่ไม่อยากคำนวณเองก็ คอยดูผมลงให้แต่ละงวดแต่ละงวดนะครับผมหวยสูตรว่าผมจะเอาสูตรไหนลงนะครับผม แล้วแล้วแล้วแต่งวดนะครับไม่ได้เอาสูตรไม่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 ลงสูตรซ้ำนะครับไม่ลงสูตรซ้ำแล้วแล้วแต่ผมจะเอามาลงนะครับผมเพราะว่าสูตรมันมีเยอะนะครับสูตร ไปค้นหามาให้นะครับ ท่านที่อยากได้หวยสูตรก็ไปค้นหามาให้นะครับ ก็เลยได้ประมาณนี้นะครับผม ก็ดูกันไปครับท่านที่อยากได้สูตรก็แคปหน้าจอเอานะครับผมแคปหน้าจอเอาได้เลยครับ ท่านที่อยากได้สูตรนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผมท่านที่อยากได้สูตร อันนี้ก็สองมกรานะครับผมสองมกราก็เหมือนเดิมนะครับผม ตีลูกศรไว้ให้นะครับผม หน้าครั้งที่หนึ่ง หน้าครั้งที่สอง ท้ายครั้งที่หนึ่งท้ายครั้งที่สองนะครับจะมีลูกศรทำไว้ให้นะครับผมจะได้ทำผมทำลูกศรชี้ไว้ให้เหมือนเดิมนะครับ หลักสิบหลักสิบล่างนะครับ แล้วก็ หลักสิบท้ายครั้งที่หนึ่งนะครับผมหลักสิบท้ายครั้งที่หนึ่ง ก็ ถ้าอยากดูง่ายก็เรียงก็ได้ครับผมเรียงเลยก็ได้ถ้าถ้าอยาก ถ้าอยากทำง่ายนะครับผมก็ยก ยกชุดนี้ขึ้นมาวางท้ายนะครับยกชุดนี้มาวางท้ายวางต่อ วางเรียงกันได้เลยนะครับวางแถวยาวนะครับ อันนี้ผมประหยัดกระดาษแล้วก็ดูง่ายนะครับประหยัดกระดาษแล้วดูง่ายนะครับผม ก็เลยไม่ ไม่ได้ทำแบบเปลืองกระดาษนะครับถ้าทำเปลืองกระดาษนี้มันก็จะเป็นแถวยาวอย่างนี้นะครับถ้าทำเปลืองกระดาษนะครับ อันนี้ ทำแบบประหยัดกระดาษนะครับผม ก็ท่านที่ชอบสูตรก็แคปไปดูนะครับผม อันนี้ก็ออกตรงเหมือนเดิมนะครับผม เจ็ดศูนย์หกนะครับงวดที่ผ่านมาสองมกรานะครับผม เจ็ดศูนย์หกนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม ก็จะประมาณนี้เลย เจ็ดศูนย์หกนะครับ ท่านที่อยากได้สูตรก็ดูเอานะครับก็แคปหน้าจอไปเอานะครับท่านที่อยากได้สูตรอันนี้ก็บวกเรียงกันนะครับผม ขีดขีดตามนี้นะครับผมขีดตามที่ผมขีดนะครับ อันนี้อันนี้จะเป็นเลขเก้าเบิ้ลนะครับผมเลขเก้าเบิ้ลเลขเก้าสองครั้งนะครับขีดเลขเก้าเลขเก้าสองครั้งคือตัวนี้นะครับ เป็นเลขเก้าสองครั้ง อ่าเอาง่ายๆจำง่ายๆคือเลขเก้าสองครั้งก็คือ สามตัวนี้นะครับเอามาวางสาม ห้าตัวนี้เอามาวางนะครับห้ามาวางห้านะครับ แล้วก็เก้า เก้าท้ายครั้ง ท้ายครั้งที่สองเรามาวางนะครับ แล้วก็เบิ้ลอีกตัวหนึ่งนะครับผมเก้าสองครั้งนะครับ ก็ก็จะกลายเป็นสามห้าเก้าเก้านะครับผม ก็เอามาบวกเรียงกันนะครับเอามาบวกใส่กัน บวกขึ้นปุ๊บแล้วก็จะมาลงตัวเด่นประมาณนี้นะครับผม เจ็ดศูนย์หกนะครับ อ่าขึ้นตัวเด่นก็จะประมาณนี้นะครับถ้าท่านไหนชอบเลขสูตรก็ แคปไปดูนะครับผม หามาให้ชมแล้วนะครับ ผมก็ไปค้นหามาจนเจอนะครับผมเจอสูตรที่มันเข้าสามตัวบนตรงนะครับผม ถ้าคิดว่าตัวเลขมันเยอะก็รอผมตัดให้นะครับว่าผมจะตัดตัวไหนนะครับผมว่า ตัวเลขจะชนกับอาจารย์ท่านอื่นไหมจะชนกับเลขเด่นเลขดังเขาไหมนะครับแต่ว่างวดนี้ผมไม่รู้ว่าเลขดังเป็นอะไรนะครับ ตามที่ผมทำออกมาผมก็ วางเลขวิ่งไว้ให้เลขเลขวิ่งบนนี่คือศูนย์นะครับวิ่งบนคือศูนย์ตัวเดียวนะครับ งวดที่ผ่านมาวางให้สองตัวเจ็ดกับสี่มาเจ็ดนะครับ งวดนี้วางให้ตัวเดียวคือศูนย์นะครับวาง เลขวิ่งบนเงินล้านศูนย์นะครับอ่าเลขวิ่งบนเงินล้านศูนย์ จำไว้เลยนะครับแล้วก็เอาไปวิ่งเอานะครับถ้าท่านชอบวิ่งนะครับ ถ้าท่านไม่ชอบวิ่งก็ตามนี้นะครับผม ถ้าท่านไม่ชอบวิ่งก็เอาแบบชุดเต็มไปเลยนะครับอ่าชุดเต็มถ้าคิดว่าตัวเลขมันเยอะก็รอผมตัดนะครับอีก สองสาม วันผมจะตัดหวยแล้วนะครับผม ท่านใดที่เพิ่งเข้ามาติดตามนะครับก็กดติดตามไว้นะครับถ้าท่านใดที่เพิ่งเห็น เห็นหน้า โปรไฟล์ผมนะครับเห็นหน้า YouTube ผมนะครับ เอ ไอ วิเคราะห์หวยนะครับ ก็กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับจะไม่ได้พลาดในตัวเลขแม่นๆในตัวเลขดีๆนะครับผม ผมจะลงให้แต่ละงวดแต่ละงวดนะครับผม หวยสูตรนี่จะมาไม่ซ้ำกันนะครับผมจะเปลี่ยนสูตรใหม่เรื่อยนะครับผม หวยสูตรจะมาไม่ซ้ำกันผมจะเปลี่ยนสูตรให้ใหม่เรื่อยนะครับ ก็ดูเอาตามนี้นะครับผม ตั้งตัวเลขก็ตั้งแบบนี้ก็ได้นะครับมันจะได้ดูง่ายนะครับ หน้าครั้งที่หนึ่งหน้าครั้งที่สองท้ายครั้งที่หนึ่งท้ายครั้งที่สองนะครับตั้งเลขแบบนี้มันจะดูง่ายนะครับ แล้วก็ตั้งตัวเลขแบบที่ผมตั้งนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับก็ดูเอานะครับ ถ้าท่านใดชอบท่านก็แคปหน้าจอไว้ดูนะครับท่านใดชอบท่านแคปหน้าจอไว้ดูท่านใดไม่ชอบ ก็ดูดูไว้อย่างเดียวนะครับดูแล้วก็เอาตัวเลขไปเทียบกันนะครับ ดูแล้วเอาตัวเลขไปเทียบกัน อันนี้ของสองมกราครับผมสองมกรางวดที่ผ่านมานี่เองนะครับ เจ็ดศูนย์หกนะครับอ่าเข้าตรงๆแบบนี้นะครับผม แต่ไม่รู้ว่างวดต่อไปจะเข้าตรงหรือเปล่านะครับผมเพราะว่ามันมันเดินดีมาแล้วห้าหกงวดนะครับเอาง่ายๆเลยว่าเดินดีมาแล้วห้าหกงวดนะครับ ผมก็เลยเอามาลงให้ชมนะครับงวดนี้ว่าจะเดินดีหรือยังไงนะครับผม เดี๋ยวรับชมกันไปครับรับชมกันไปเลย อันนี้สิบเจ็ดมกรานะครับผมตัวเลขก็วางเหมือนเดิมนะครับผม ขีดเหมือนเดิมครับขีดเหมือนเดิม ขีดสิบล่างนะครับ สิบล่างแล้วก็สิบ สิบท้ายครั้งที่หนึ่งนะครับหลักสิบท้ายครั้งที่หนึ่ง ท่านใดอยากดูง่ายท่านก็วางวางตัวเลขแบบผมท่านใดอยากดูง่ายท่านก็วางตัวเลขแบบผม แล้วก็ขีดแบบนี้ขีดลูกศร ขีดลูกศรไว้เหมือนผมนะครับ ท่านจะดูง่ายตัวนี้ก็เหมือนเดิมนะครับผม ขีดไว้เสร็จแล้วนะครับขีดไว้เสร็จแล้วก็เอาตัวเลขมาวาง เจ็ดเอามาวาง แล้วก็หกเอามาวางนะครับห้าเอามาวางแล้วก็เบิ้ลห้าอีกครั้งหนึ่งเอามาวางนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ ท่านใดชอบท่านก็แคปหน้าจอไว้นะครับท่านใดไม่ชอบท่านก็ผ่านนะครับผม ก็งวดนี้ก็ ไม่รู้ว่าจะเข้าตรงอีกหรือเปล่านะครับก็คอยดูกันเอานะครับ ท่านใดมีมีสูตรอยู่แล้วนะครับก็เอามาลองตัดกันออกนะครับคิดว่าตัวเลขมันเยอะก็เอามาตัดออกนะครับผม งวดนี้สิบเจ็ดมกราคมหกเก้านะครับผม หนึ่งร้อยสิบหน่วยบนนะครับผมหนึ่งร้อยสิบหน่วยบนสามตัวนะครับ สามตัวบนนะครับ อ่าหนึ่งร้อยสิบหน่วยสามตัวบน ก็ลองเอามาเทียบกันดูครับ ท่านใดมีตัวเลขดีๆแม่นๆอาจารย์ดีๆแม่นๆนะครับผม ถ้าชอบก็แคปหน้าจอไปไว้ดูนะครับผมแล้วก็ตั้งถ้าไม่อยากตั้งตัวเลขแบบนี้นะครับก็เอามาเรียงกันแบบนี้นะครับ หก เก้า สี่ สาม สี่ เจ็ด สอง แปด แปด เจ็ด หก ห้าก็ได้นะครับเรียงเป็นสามแถวนะครับ เรียงสามแถวแล้วก็ ตี แล้วก็วางตัวเลขแบบนี้นะครับที่ผมวางแบบนี้ผมดูง่ายนะครับดูง่าย ดูดูตัวเลขง่ายนะครับว่าตัวไหนหนึ่งร้อยสิบหน่วยนะครับผมแล้วก็ประหยัดกระดาษไปในตัวนะครับ ก็ดูเอานะครับผม ท่านชอบตัวไหนท่านก็จัดไปนะครับ ถ้ากลัวจับไม่ถูกก็รอผมจับลงให้นะครับ ถ้ากลัวจับตัวเลขไม่ถูกนะครับในนี้นะครับถ้ากลัวจับตัวเลขไม่ถูกในตรงนี้นะ เดี๋ยวคอยผมจับให้นะครับอีก สองสาม วันนะครับก่อนหวยออกอยู่ประมาณ สองสาม วันนะครับ วันนี้เอาตัวนี้มาลงให้ชมก่อนนะครับ เอาหวยสูตรท่านที่ถามหวยสูตรมาก็ดูเอานะครับผมแต่ว่าสูตรนี้นะครับสูตรนี้ผมจะมีไม่ซ้ำกันนะครับผมจะมีสูตรไม่ซ้ำกันแล้วก็จะไม่ใช้สูตรเดิมนะครับจะมีสูตรปรับเปลี่ยนมาใหม่เรื่อยๆนะครับผม ผมจะมีสูตรปรับเปลี่ยนมาใหม่เรื่อยๆนะครับ สูตรแต่ละสูตรผมจะไม่ซ้ำกันนะครับผม เอาง่ายๆตรงๆว่าสูตรแต่ละสูตรจะไม่ซ้ำกันนะครับ ท่านใดที่เข้ามาแล้วนะครับท่านใดที่เข้ามาแล้วหรือว่า ติดตามเข้ามาใหม่นะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ ท่านจะไม่ได้พลาดตัวเลขแม่นๆนะครับผม ถ้าไม่กดกระดิ่งแจ้งเตือนนี่เห็นทีหลังพอหวยออกมาบอกว่า ลงหลังหวยออกนะครับผมเลข หวยถูกหลังหวยออกนะครับผมอ่าอันนี้ลงให้ก่อนนะครับลงให้ก่อนวันที่สิบนะครับผม ลงให้ก่อนวันนี้วันที่สิบนะครับเอามาลงให้ก่อนนะครับก็เหลืออีกอยู่ประมาณ เจ็ดวันนะครับผมเจ็ดวันหวยออกนะครับผม จากนั้นก็จะมาตัดหวยให้นะครับ จากนั้นก็จะมาตัดหวยให้ ท่านใดชอบแบบนี้ก็แคปหน้าจอไว้ดูนะครับผม มองเห็นไหมครับตัวลูกศรที่ผมทำไว้ให้นะครับอันนี้หลักหมื่นนะครับ หลักหมื่นแล้วก็หลักหน่วย หลักหน่วยล่างนะครับ ก็ตามที่ผมขีดลูกศรไว้ให้นะครับดูเอา ผมตั้งตัวเลขแบบนี้ผมดูง่ายนะครับผม หน้าหน้าครั้งที่หนึ่งหน้าครั้งที่สอง ท้ายครั้งที่หนึ่งท้ายครั้งที่สองนะครับผมจะได้ดูง่ายแล้วก็ประหยัดกระดาษนะครับ เวลาวางตัวเลขออกมามันจะได้อยู่คู่กันแบบนี้นะครับผมสามตัวบน จะมาตรงมาโต๊ดก็ขึ้นอยู่กับรัฐบาลออกหวยนะครับผม อาจจะมาตรงมาโต๊ดก็ขึ้นอยู่กับรัฐบาลออกหวยนะครับสูตรนี้แม่นอยู่แล้วนะครับสูตรมันมาแม่นอยู่แล้วแต่จะออกตรงออกโต๊ดนี่ไม่ทราบได้นะครับผม อ่าก็ดูเอานะครับผมแคปหน้าจอเอาก็จะประมาณนี้นะครับผม ท่านที่เข้ามากดติดตามและรับชมนะครับขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆนะครับผม หลังปีใหม่นะครับผมเฮงๆรวยๆหลังปีใหม่ งวดที่ผ่านมาจับผิดเองนะครับผมดูสูตรไม่หมดนะครับสูตรมันเยอะ ดูสูตรไม่หมดมันก็เลย ออกมาแบบนั้นนะครับก็เลยกลายเป็นแบบว่าหวยไม่ถูกนะครับเอาตรงๆเลย ถูกแค่เจ็ดวิ่งบนตัวเดียวนะครับถูกแค่เจ็ดวิ่งบนตัวเดียวที่วางเลขไว้ให้นะครับ งวดนี้นะครับลงท้ายนะครับ ผมฝากไว้นะครับ วิ่งศูนย์ตัวเดียวนะครับวิ่งศูนย์ตัวเดียว อ่าวิ่งศูนย์ล้านเงินล้านนะครับวิ่งศูนย์เงินล้านตัวเดียวเลย เลขบนนะครับเลขบนวิ่งศูนย์เงินล้าน ขอบคุณที่ทุกท่านเข้ามาติดตามและรับชมนะครับผม ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆนะครับ ที่เข้ามาติดตาม เอ ไอ วิเคราะห์หวยนะครับผม กราบสวัสดีครับ